พื้น SPC สามารถติดตั้งทับบนพื้นอะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบ พื้น SPC นั้นมีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้เราสามารถติดตั้งพื้นเดิมได้หลากหลายชนิด เริ่มจาก 1. พื้นกระเบื้องหรือพื้นแกรนิโต โดยที่คุณไม่ต้องรื้อพื้นเก่าออก เพียงแค่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพื้นกระเบื้องเดิมไม่แตกร้าว และได้ระดับตามมาตรฐานการติดตั้ง ก็สามารถติดตั้งพื้น SPC ทับได้เลย 2. พื้นปูนขัดเรียบ หรือปูนคอนกรีต พื้นคอนกรีตสามารถติดตั้งพื้น SPC ทับได้ง่ายมาก เพียงแค่ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาด แล้วตรวจสอบว่าไม่มีความชื้นหรือสิ่งสกปรกสะสมอยู่ 3. แผ่นสมาร์ทบอร์ด อีกหนึ่งประเภทพื้นที่สามารถปูพื้น SPC ทับมีลักษณะหน้าพื้นเรียบ และมีความแข็งแรงมั่นคง แต่หากเป็นพื้นไม้จริง หรือพื้นลามิเนตเดิม แนะนำว่าควรรื้อพื้นก่อนปูนะคะ เนื่องจากพื้น 2 ชนิดนี้ เมื่อสัมผัสกับความชื้นมากๆ มีโอกาสบวมน้ำ พองตัว ตลอดจนเกิดปัญหาปลวกกัดกินพื้นไม้ และเมื่อปูพื้น SPC ทับแล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายมากกว่าเดิมได้ค่ะ เพื่อให้การติดตั้งพื้น SPC มีประสิทธิภาพสูงสุด อย่าลืมตรวจสอบว่าพื้นผิวเดิมนั้นเรียบเสมอกัน และต้องสะอาดปราศจากฝุ่น และค่าความชื้นต้องได้ตามมาตรฐานการติดตั้งก่อนนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้พื้น SPC ที่แข็งแรงและทนทาน พร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ